Tim Draper เชื่อ BTC จะพุ่งแตะ 9 ล้านบาท สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับ กับผม zacknowbody ครับผม เจอกันแบบนี้ทุกวัน 8 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับ รายงานจาก Adelaide South Australia ครับผม ขอต้อนรับทุกคนที่ตามข่าวสารเกี่ยวกับ Cryptocurrency ครับ ผ่านทาง Cryptotalk ครับ รวมถึงน้องใหม่ที่เพิ่งมาในวงการนี้ด้วยนะครับผม วันนี้ก็มีข่าวคราวเก่าๆนะฮะของ Bitcoin มาฝากกันด้วยนะฮะ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยมหาเศรษฐีนะครับ Tim Draper นะฮะยังคงเชื่อมั่นว่า Bitcoin เนี่ยจะพุ่งแตะ 9 ล้านบาทครับ แม้ว่าตลาดจะอยู่ในช่วงวิกฤตนะครับ ก็มาดูกันนะฮะว่าเนื้อหาข่าวจะเป็นยังไงนะฮะ Tim Draper ครับมหาเศรษฐีชาวอเมริกันครับยังคงมีความเชื่อมั่นครับใน Bitcoin ครับแม้ตลาดคริปโตจะประสบกับการล่มสลายของ FTX ครับ ซึ่งก็ทำให้สถานการณ์ crypto winter ครับทวีความแรงมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเขาได้ทำนายไว้เมื่อก่อนหน้านี้เมื่อเดือนมิถุนายนนะครับว่า Bitcoin เนี่ยจะพุ่งแตะ 250,000 ดอลลาร์ครับในช่วงปลายปี 2022 นี้นะฮะซึ่งนี่มันก็ปลายปีแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามครับตามคำทำนายของเขานะดูเหมือนว่าจะไม่เกิดขึ้นในปีนี้ฮะจากการที่ Bitcoin ได้ร่วงลงไปต่ำกว่า 17,000 ดอลลาร์ครับจากการล่มสลายของคริปโตนะฮะหรือว่า FTX ด้วยนั่นเองนะอย่างไรก็ตามครับ Tim Draper ครับยังคงเชื่อว่า Bitcoin จะพุ่งแตะ 250,000 ดอลลาร์ครับหรือว่าสูงกว่านั้นครับหลังจากตลาดเริ่มกลับมาฟื้นตัวนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อในกลุ่มผู้หญิงเนี่ยเริ่มหันมาใช้คริปโตในการจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันนะครับ ก็จากข้อมูลของ Tim Draper ครับผู้หญิงควบคุมการจ่ายเงินซื้อของในชีวิตประจำวันนะฮะกว่า 80% ครับซึ่งรวมไปถึงการซื้อเสื้อผ้าสิ่งของสำหรับที่พักอาศัยแล้วก็อาหารนะครับเขายังเสริมด้วยนะครับว่าความสนใจในคริปโตของผู้หญิงเนี่ยกำลังเริ่มที่จะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับจากในอดีตนะที่มีผู้หญิงถือครองกระเป๋าเงินบิตคอยน์เพียงแค่ 7.14% นะฮะขยับขึ้นมาอยู่ที่ 16.6% แล้วนะครับเขายังได้เสริมอีกครับว่าอีกเหตุผลนะซึ่งอาจจะช่วยผลักดันราคาบิตคอยน์ให้พุ่งขึ้นนะฮะเมื่อ ห้างร้านต่างๆเนี่ยเริ่มรับการชำระเงินเป็นบิตคอยน์นั่นเองนะครับ เขากล่าวแบบนี้ครับว่าเมื่อผู้หญิงเริ่มตระหนักได้ว่าพวกเขาสามารถได้รับการลดราคาจากการชำระเงินเป็นบิตคอยน์หรือเมื่อร้านค้าต่างๆสามารถรับรายได้เพิ่มขึ้นเป็น2เท่าจากการรับบิตคอยน์ทุกอย่างจะเป็นไปได้ไวขึ้น มีเหตุผลนะฮะ นี่เป็นมุมมองของมหาเศรษฐีนะครับในอเมริกานั่นเองนะฮะซึ่ง มันจริงผมว่ามันจริงเพราะว่าราคาต่างๆมันมีโอกาสผันผวนได้ตาม ลักษณะนิสัยหรือว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคนะโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับ ทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์นะที่จะส่งผลต่อราคาของสินทรัพย์ต่างๆ อย่างแน่นอนนะฮะเมื่อมีผู้ต้องการใช้มากขึ้น ราคามันย่อมมีโอกาสพุ่งสูงขึ้นได้ในที่สุดนะครับฉะนั้นความเชื่อนี้ผมว่ามันเป็นไปได้ แต่จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อันนี้ต้องรอดูกันต่อไป อาจจะไม่ใช่ปลายปีนี้อาจจะเป็นปีหน้าหรือ 2 ปีจากนี้ก็อยู่ที่เวลาแล้วนะครับผมยังไงก็หวังว่าข่าวนี้จะเป็นข่าวดีของคุณนะครับยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์ส่งต่อคลิปนี้เพื่อนๆด้วยนะฮะแล้วก็สามารถ support ช่องนี้เป็นทางการได้ครับโดยการกดปุ่มจอยฮะเป็น member เปย์รายเดือนจะเป็นแบบแฟน big fan หรือว่า super exclusive fan ก็ตามใจคุณเลยนะครับผมโอนเป็น USDT หรือว่า BUSD ก็ได้ แค่เลื่อนไปใต้คลิปนี้ Copy Wallet Address ที่ให้ไว้แล้วก็โอนได้เลยนะครับ คุณสามารถติดตามทุกคลิปทุกคอนเทนต์จากช่อง zacknowbody ได้ครับ แค่คุณกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง 1 ครั้งนะครับ กดครั้งเดียวพอนะครับผมใครเคยกดแล้วอย่ากดซ้ำอีกนะ ใครไม่เคยกดกดได้เลยนะครับรับรองว่าไม่พลาดทุกคลิปอย่างแน่นอนครับ วันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ